ต้นกล้าให้เสียงภาษาไทย
นี่ไม่คิดจะขอโทษกันเลยเหรอชัย
ที่ทำให้งานเสร็จเหรอ
นี่นายทึบขนาดนั้นเลยเหรอ เพราะเขาเห็นฉันแล้ว รู้ว่านายไม่ทำคนเดียว
แล้ว
เอ้ย ความลับแตกหมดเลย ถ้าต้องคิดแผนใหม่หมดเลยเนี่ย
เรามีแผนด้วยเหรอ
ว่าไงนะ
โอเค ฉันอาจจะบ้าพลังไปหน่อย ฉันขอโทษ แต่เธอได้ข้อมูลมาใช่ไหมล่ะ สเปกตราน่ะ
ข้อมูลที่บอกว่าเวนเดลเล่จะควบคุมจิตใจนายนั่นเหรอ
ฉันไม่ได้ฟังจริงๆแหละ
เออแค่ดูนี่แล้วกัน
เอ๊ะ เฮ้ย โอ้โหทำอะไรอะ
มันต้องเชื่อมกับระบบอาร์มสตรองนะ
ลองกับตัวเองสิ
นี่ไม่ใช่ของอาร์มสตรอง
ดูสิแขนเป็นรอยเลยอะ เฮ้ย ขัดไม่ออกแฮะ
เพียงแค่ใส่คำสั่งง่ายๆ
เธอไม่คิดหรอว่าคุณพูดถูกตลอดและผมเป็นขี้แพ้ชวนตี แล้วก็เปปเปอร์มินต์เป็นคนที่โคตรเจ๋ง เว้ยโอ้อะไรเนี่ย
มีคำถามไหม
แต่เธอทำให้ฉันพูดนี่ ไม่แน่วันเดอร์เล่อาจจะทำเพื่อแบบค้นคว้าหรือเปล่าอะ
คงมีแต่นายนั่นแหละที่ไม่สงสัยอะไรเลย ประเด็นคือมันได้ผลและฉันต้องหยุดมัน
แม่ก็ขอให้โชคดีแล้วกัน
ใช่
แต่ฉันคงปากไม่มีหูรูจริงแหละและฉันคงต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่ทำเอาไว้ด้วยนะ
เยี่ยม ตอนนี้นายเป็นสมาชิกในองค์กรฉันแล้ว
เจ๋งเจ๋งรวมกลุ่มคนเพี้ยนอินดี้เข้าขั้น
เอาล่ะ รายงานภารกิจ ตามจากไฟล์ที่ฉันขโมยมา สเปกตราคืออัลกอริทึม เอ ไอ การรับรู้หลายแง่มุม
งี้นี่เอง
เอางี้ไหม มาคุยให้มันง่ายดีกว่า คืออย่างนี้ สเปกตราก็คือ เอ ไอ และการพัฒนา เอ ไอ เกิดขึ้นในฐาน อาร์ แอนด์ ดี และฐาน อาร์ แอนด์ ดี ตั้งอยู่ใต้เกาะนี้ โดยใช้แมกมาเป็นแหล่งพลังงานสำหรับการทดลอง
นั่นมันไม่ดีเลย
จริงๆก็ดีนะ ก็อยู่ใต้ดินทำให้เราเล็ดลอดสายตารปภได้ แถมลาวาเป็นแหล่งพลังงานที่เป็นมิตรกับธรรมชาติด้วย
โอเคจริงแต่เอาเถอะคนนั้นใครอ่ะ
นั่นคือหัวหน้าของ อาร์ แอนด์ ดี ซันโซ ควบคุมทุกอย่างในฐาน เอ ไอ
หมายความว่าเราต้องไปเจอกับเขาแน่เขาดูบ้าๆนะ
พนักงานส่วนใหญ่ก็พูดไม่ต่างกัน เขาเป็น perfectionist ทั้งพังทั้งสร้างจนถูกใจ นายสร้างมาเขาทำลายทิ้ง
ปัญหา creator แหละแต่ผมนั่นน่ะ
บริษัทอินเตอร์เฟซ ไอเดียของเขาคือที่สุด เขาเลยเอาตัวเองต่อตรงเข้ากับพิมพ์เขียว แต่เอาเถอะนายแอบเข้าไป แฮกคอมเขา ดาวน์โหลดและทำลายสเปกตราและออกมาใช่ ถึงหรือยัง
โอ้ยใช่ถึงแล้วล่ะ
ฉันอาจจะไม่ต้องบอกนายเรื่องนี้นะ แต่อย่าเหยียบลาวาก็แล้วกัน
เฮ้ย ฉันไม่ได้โง่นะ
บอกไว้ก่อนเผื่อพลาด
เรากำลังตามหาผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่ง เป็นคน ผมยุ่ง ไม่ต้องตกใจไป แต่ถ้าเห็นคนคล้ายกันโปรดวิ่งและติดต่อรปภ
พวกเขามีแผนทดสอบกันใน อาร์ แอนด์ ดี อยู่ ควรเข้าไปดูหน่อยนะ
ใช่ ถ้าฉันไม่ละลายก่อนนะ ฮู้เธอนี่พลาดวิวสวยไปเลยนะเปปเปอร์มินต์
ฉันขออยู่กับแอร์ดีกว่า ขอบคุณนะ
ว้าวแผ่นดินไหว คงไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมั้ง เธอไม่บอกว่ามันมีภูเขาไฟด้วยเปปเปอร์มินต์
ปกติมารวมอยู่ในคำว่าแมกมาอยู่แล้วนะ
การสื่อสารมันสำคัญต่อการทำงานนะ
งั้นครั้งหน้าสื่อสารกับฉันก็จะพังแผนฉันอีกสิ
อ่าแอนดี้อยู่นี่เอง
ห่วยมากใช่ แค่เข้าไปเถอะ
ถ้าแกไม่อ่านอีเมลของฉันนะซอนโซ ฉันจะแฉแกซะ จะไม่มีงบประมาณจนกว่าแกจะจัดการเจ้าดีเฟกนั่นได้ ขอบอกเลยว่าไม่มี
ฮะ นายกล้าขัดขวางความคิดสร้างสรรค์ของฉันเหรอโรฟอร์ด ทุกชิ้นส่วนเต็ม passion มันอยู่ในหัวของฉันนี่แล้วนะ
ฉันไม่สน passion โง่ๆของแก ฉันอยากได้รายได้เท่านั้น
ฮะพูดอย่างกับนักธุรกิจเลยนะ
พอที ไปช่วยรปภตามที่สั่งซะ
ผู้จัดการระดับสูงดูเหมือนจะไม่ถูกกันเลยนะ
ไม่เคยอยู่แล้ว รีบไปกันต่อเถอะ
รีบทดสอบระบบรักษาความปลอดภัยเดี๋ยวนี้เลย
สับเปลี่ยนพลังงานไปที่แล็บสี่สิบสี่ ทางเข้าแล็บ เอ ไอ จะปิดจนกว่าการทดสอบจะเสร็จสิ้น
เดี๋ยว ฉันต้องเข้าไปที่แลบ เอ ไอ นะ
ฉันบอกไปแล้ว จะไม่เปิดจนกว่าการทดสอบจะจบ
แล้วการทดสอบจะจบเมื่อไหร่อะ
ฉันไม่รู้ ดูเหมือนฉันทำงานนี้เหรอ
อ่า จริงๆแล้วก็ใช่อ่ะ
นี่ ฉันไม่ได้ทำการทดสอบ ลองไปแจ้งเรื่องที่แล็บสี่สิบสี่ดูได้
แย่ เธอจำฉันไม่ได้เลยอะ
นายจะเศร้าทำไมอะเราต้องแอบเข้าไปนะ
ฉันก็แค่คิดว่าฉันแบบว่า ดังอะ
ก็ว่าไปนั่น ฉันว่าแฟนๆของนายเราอยู่ที่แลบสี่สิบสี่แน่ แล้วเข้าไปดูสิ
เอาละออกแบบดีไซน์ตรงตามต้องการแล้ว น่าเบื่อ
ดูเหมือนอาสาสมัครเข้ามาในแลบแล้วนะครับ
อ่าดีเลย อาสาสมัคร <laughs> โปรดเข้ามาได้เลย เร็วๆด้วย
ผู้ทดสอบระบุตัวตนไม่ได้
เฮ้ยทำไมภาพมันแตกๆเนี่ยฮะ
มีบางอย่างปรับกล้องเราไปที่ สี่ร้อยแปดสิบพี มันดูไม่ได้เลยครับ
อ่าทายมาจบๆเถอะ เปิดระบบเลเซอร์รปภ
โอ้ เยี่ยม
เรียกฉันสิ ฉันช่วย
ไม่ เดี๋ยว ฉันมีความคิดดีๆแล้ว
ไงไม่ได้เจอกันนาน แต่ชัยกลับมาพร้อมกับของใหม่ การปัดป้อง
แบบนั้นแหละ
ถ้านายปัดป้องศัตรูได้ตรงจังหวะแล้วก็ นายสามารถย้อนพลังกลับไปหามันได้
แค่จับจังหวะแล้วเราก็ไม่ต้องหนี
ถูกต้องที่สุด แล้วไม่ลองกันหน่อยเหรอ ดูไอ้เต้านั่นสิ แต่ไม่ต้องห่วง มันจะบอกจำนวนครั้งที่โจมตี เรามาดูและฟังจังหวะกันก่อน จากนั้นก็ถึงตานายที่ปัดป้องกลับ เอาละนายลองดูสิ
เข้ามาเลย
อย่างคม ของจริงยากกว่านี้เยอะเพราะงั้นตั้งสติให้ดี เอาละกลับไปกันต่อดีกว่า
ใช่ นี่นายเหม่อเหรอ
ก็ไม่รู้สินะ ช่างมันเถอะ แต่ดูนี่นะ เฮ้ย
เอ่อ มันระเบิดเหรอ มันไม่ได้อยู่ในดีไซน์นี่
ฉันใส่มันเข้าไปเองแหละ ถ้าล้มเหลวมันก็ระเบิดตัวเองด้วยความอับอายไปซะ <laughs> ลอยเท
ไม่เป็นไรนะ
กำลังทำให้ชินอยู่อะ เฮ้ย
การคำนวณของฉันมัน ไร้ที่ตินะ
เห็นเห็นอยู่ว่าไม่ นี่ตัวทดลองทำดีมากเลย แต่การรางวัลของนายอยู่อีกห้องนะ
ฟังดูเหมือนเป็นกับดักนะ
แต่ถ้าเกิดเป็นตะกร้ารางวัลจริงๆล่ะ
ซ่อมภาพเสร็จหรือยัง ฉันอยากรู้ว่าผู้ทดสอบเป็นใคร
ผมโดนล็อก เราโดนแฮก
งั้นก็ปลดแฮกสิโว้ย
เปปเปอร์มินต์ฝีมือเธอเหรอ
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
โปรดเดินมาที่กลางห้องมารับของรางวัลด้วยนะจ๊ะ
เว้ย
โอ้มันหลงกลด้วยว่ะ <laughs> ผู้ทดสอบนี่มันโง่ชะมัดเลย
มีวิสัยทัศน์มากซอนโซ
พวกโดรนเลเซอร์เป็นดีไซน์ของโครซิก้าแต่ไม่มีใครทำลายประสบการณ์ของฉันได้ นายจะเป็นกระสอบทรายที่ดีให้ลูกๆฉันได้แน่
พวกศัตรูธรรมดาจะไม่บอกให้เห็นเต็มๆแต่พวกมันปัดป้องได้แค่ปัดป้องให้ตรงกับที่มันโจมตี
ไอ้พวกไร้ค่าระเบิดมันแล้วส่งตัวใหม่ไป
ศัตรูบางตัวโจมตีหลายครั้งนายจะต้องปัดป้องมันให้หมด
เฮ้ยเออ
เป็นการดีไซน์ที่ไร้ที่ติ
เฮ้ย
เยี่ยมเลยชัย
อืมฉันประทับใจจริงๆ ตอนนี้ฉันอยากเห็นแล้วว่านายจะไปได้ไกลแค่ไหน
โดนแฮกทุกที่เลย มันไม่ยอมให้เปิดประตู
บางทีเราควรจ้างแฮกเกอร์นี่มาแทนนายเลยดีไหมเนี่ยฮะ
เออใช่ มี inbox ส่งมาหาฉันน่ะ บอกว่าให้ใช้อีกทางนึง
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เป็นครั้งแรกเลยที่ฉันก็งงด้วยกับนาย
นายทำได้ดีนะถ้านายตั้งใจ แต่ถ้านายเจอของจริงล่ะ
มันค่อนข้างจะแพงนะครับ เออเราควร
ฉันต้องการก็ทำสิโว้ย
เฮ้ยเปปเปอร์มินต์
ยิงมันเลย
ฮึบจ้ะเฮ้ยจ้ะเฮ้ย ฮึบจ้ะเฮ้ยจ้ะเฮ้ย ฮึบจ้ะเฮ้ยฮ่าฮึบจ้ะเฮ้ย ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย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  ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย ฮ่า
ย้ายไปใช้เลเซอร์รปภเลย ทำไมเราไม่ชนะเนี่ย
เพราะว่าคุณชอบเปลี่ยนตามใจชอบนะสิ
ไม่ต้องถามแล้วเพิ่มศัตรูอีก
จริงๆพวกเขาไม่ใช่ศัตรูนะครับ ถ้าเขาอยู่ข้างเรา
เงียบเลย
ไปกันเลย
เรียกฉันเหรอ
จัดไว้ให้แล้ว
แท็กทีม
เฮ้ย เฮ้ย ฮะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เปปเปอร์มินต์มาเลย
ใช่เลย
เฮ้ย เฮ้ยจ้ะเฮ้ย ฮ่า ฮึบจ้ะ ฮึบ ฮ่าเฮ้ยย่าเฮ้ยเฮ้ย ฮ่า ลองนี่หน่อย
จัดการมันเลยชาย
เฮ้ย
ส่งเจ้าบรูทัลไป
เรายังไม่ได้ทดสอบจริงเลยนะครับ
นี่แหละการทดสอบละ นี่แหละลูกคนใหม่ของฉัน แถมซ่อนไม้เด็ดไว้ด้วยนะ
อยากช่วยหน่อยไหม
ได้เวลารวมวง
เสียงในหัวฉันบอกเรื่องนี้หรือยังนะ
ไม่ยังไม่ได้บอก
งั้นก็บอกเลย
ศัตรูที่โกรธจัดจะทำให้นายเข้าสู่ช่วงที่ทำได้แค่ปัดป้องเท่านั้น จับจังหวะให้ดีและปัดป้องกลับหาโอกาสโจมตีจุดตายให้ได้
เอาละการทดสอบจบละ ฉันเคารพในตัวแก ไม่ว่าแกจะเป็นใคร
เราได้ข้อมูลดีๆมาเยอะเลย
โปรแกรมเมอร์อย่างพวกแกสนในเรื่องแค่นี้เหรอ ไปเถอะ เราเสร็จเรื่องแล้ว
ก็เอ่อไม่รู้เกิดอะไรขึ้น แต่นายก็รอดได้นะ
ถ้านี่ไม่พาฉันเป็นแลบนะ ฉันขอลาออก
ใช่ แต่ฉันยังสงสัยอยู่ ใครที่มาช่วยเราแฮกกันนะ
ไม่รู้สึกเหมือนช่วยเลยอ่ะ เหมือนก็แค่จะป่วนซอนโซ่มากกว่า
ว้าว มีคนรอดมาได้ด้วย งานฉันคงเสร็จแล้วล่ะ ฉันรอตรงนี้นานแค่ไหนจำไม่ได้แล้ว แต่สุดท้ายก็ได้พักสักที
คือซอนโซ่นั่นน่ะ ต้องมีอะไรแน่
ใช่ เขาเลื่อนขั้นเป็นหัวหน้า อาร์ แอนด์ ดี หลังจากที่เคลเป็นเจ้าของ
ไม่สะท้อนภาพของเวนเตเล่ออกมาให้เห็นเลยนะ
บริษัทเปลี่ยนไปตามเขา จากที่จะช่วยโลกเป็นช่วยแค่คนของตัวเอง
ข้างหน้านี่แหละ ฮะ ฮะ
นี่เหรอผู้ทดสอบของเรา
ฮะฮะ
มิสเตอร์ชัยใช่ไหม
ฉันชื่อว่าชัยตั้งหาก
ฉันก็เรียกนายแบบนั้น
งั้นก็ดีเลย
ฉันคือซอนโซ
ใช่ใช่รู้แล้วซอนโซ่หัวหน้า อาร์ แอนด์ ดี
เอ่อคือเอ่อ
นี่พวกฉันไม่ได้จะมาเคารพนายนะ
พวกเขาเรียกแกว่าดีเฟก แต่ฉันเห็นความสามารถและพรสวรรค์ของแกฉันต้องเรียนรู้เพิ่มอีก
เราทดสอบกันพอแล้วมั้ง
ฉันเห็นไหวพริบแกแล้วแต่ถ้าความถึกทนล่ะ เราจะต้องดูดูดู พูดแค่นี้แหละดูนี่ก่อน <laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เปปเปอร์มินต์มาเลยเฮ้ย
ลองนี่สิ
เฮ้ยเฮ้ยจ้ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยฮ่า ฮึบจ้ะเฮ้ยจ้ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจ้ะเฮ้ยฮ่า เปปเปอร์มินต์ฮึบจ้ะเฮ้ย
เรียกฉันเหรอ
เร็วกว่าที่คิดเอาไว้แต่มันไม่สำคัญหรอกนะ แล้วถ้าเป็นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ของซอนโซล่ะ Z-shielding รุ่นใหม่ล่าสุดยังจดทะเบียนอยู่แม้แต่นายก็เอาไม่อยู่หรอกนะ
ฉันตีมันไม่เข้าอ่ะ
ฉันไร้ประโยชน์เลย
เธอพูดเองนะ ฮึบจ้ะเฮ้ยเออ
เป็นอย่างที่คิดเอาไว้เลยเจาะไม่ได้
ว้า เฮ้ยเออ ไอเออ เออ เออเออ
ใช่ เราต้องหาวิธีอื่น
ใช่
นายทำอะไรเนี่ย
ฉันจะใช้เหตุผลกับมัน
คงมาได้เท่านี้ล่ะ
นี่เพื่อน ฉันว่าเราเหมือนกันนะ ถึงจะอยู่คนละฝั่งอะ แล้วถ้าเราเออ เออเออเป็นไอเดียที่แย่มาก เออเอย
ฉันมาตามหานาย
โอ้สวยแล้ว